ชีพจรลงเท้าอีกแล้วพี่น้องครับ กำลังเดินทางจากอำเภอสะไคมุ่งสู่อำเภอบ้านดุงครับ มื้อนี้ภารกิจกะมีหนึ่งก็คือถ่าย MV นะครับ เพลงที่สองนะครับ บาทใบเดียวนะครับ ถวายหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมนะครับ เพลงของอาจารย์สุดโกเจรไนยนะครับ เมื่อวานในถ่ายเพลงของอาจารย์คมเคียว ไขศรีไปแล้ว เพลงหลวงพ่อวาจาสิทธิ์ กะสิพากันไป เข้าไปไหว้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาอยู่ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดแล้วละ ใกล้ฮอดแล้ว ทางเส้นนี้รู้สึกว่าแคบหลาย ตอนนี้เฮาฮอดไสแล้วยันนี่
สะพานปลา
สะพานปลา ปลามีหลายบ่
ปลาหลาย
เออ ปลามีหลาย เป็นหยังจังสิลาออกจากไอ้วิทยุวันเถาะ จังสิเซาจัดวิทยุ
บ่ไหว
บ่ไหว เป็นหยังเมื่อย
บ่แล้ว แฟนเพลงญาติกัน
ว่าดีตัวแฟนเพลงญาติกัน ญาติกันซื้อยาแหม
โทรมาญาติกัน บ่แม่นญาติซื้อยา
ญาติ เอ้า บ่เป็นญาติซื้อยา ญาติซื้อหยังก็สั่นน่ะ
ญาติเอาไปเผา
<laughs> ญาติเอาไปเผา โอ้ สิอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เออ ญาติเอาไปเผาวะติ ส่วนทางนี้ รู้สึกว่าเพิ่นสิถอดจิตครับพี่น้องครับ เพิ่นสิถอดจิต เพิ่นสิถอดจิต โอ้เนาะ <laughs> ถอดจิต ผู้ใดสิเฝ้าร่างให้เนาะ เนาะ มาฮอดบ้านดงดาราแล้วพี่น้องครับ บ้านดงดารา บ้านนาหนองครับ บ้านปากดง บ้านปากดง อำเภอบ้านดุงนี่ก็เป็นบ้านพี่น้องอาจารย์คมหมดบ้านนั่นโลดครับ ตะกี้กะห้วย ตอนเป็นบ่าวกะมาเล่นสาว แถวบ้านดงดารานี่แหละพี่น้องครับ <laughs> มายามพี่น้องครับ ยามน้องอีแม่ ยามเอื้อยอีแม่นะครับ มาฮอดบริษัทสันติภาพมีเดียจำกัดแล้วครับพี่น้อง นี่หม่องลงถ่ายทำละคร ถ่ายทำหนัง ถ่ายทำทีวีนะครับ ตอนนี้กำลังโทรหา โอ้โห สวัสดีครับ โอ้ เฒ่าแก่อยู่พุ่นครับพี่น้องเอ้ย ไอหมาหายคือเก่าวะ หมาตายแล้ว เออ หมาตายแล้ว หมาตายแล้ว หมาเฮามาได้ <laughs> ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเลาะขึ้นไปนะครับ เลาะขึ้นไป สันติภาพมีเดียนะครับ ลงมา ลงมา ประชิดลงมาล่ะเร็ว พุ่น บอกขึ้นไปพุ่น บ่ หมาตายแล้ว ว่าหั่นนายห้างเพิ่นมาแจ้งแล้วว่าหมาตาย เออ <laughs> สวัสดีครับ เออ เอา
บ่มีตัวบักขาว
เออ บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว
ด้วย
บ่มี บ่มี บ่ได้เลี้ยงโดนแล้ว
เออ บ่ได้เลี้ยงโดนแล้ว
อาจารย์ อาจารย์
ครับ เฮ้ย บ่ อันนี้ต้นชะโนด พี่น้องครับ โอ้ บ่ได้มาหลายปีแล้ว สุดยอดเลยพี่น้องครับ เป็นเรือนไทย ไม่ได้มาหลายปีแล้ว นี่คือสันติภาพมีเดียนะครับ มีเดีย เอา ตั้งแต่ครูยักษ์เพิ่นอุ้มน้องเฮงๆ มาพุ้นเด้นี่ ตอนนี้จนเป็นบ่าวแล้วเฮงๆ เป็นบ่าวแล้ว มาขึ้นมา งั้น บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ หม่องลงถ่ายหนังลงละครครับ พุ้นครับ บริษัทสันติภาพมีเดียนะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งฝั่งพุ้น มื้อนี้มาแวะเยี่ยมบริษัท อยู่บ้านดงดาราพี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่คือห้องตัดต่อนะครับ ห้องตัดต่อทีวีนะครับ ของบริษัทสันติภาพมีเดีย
เอามาสองแพ็คเลย แต่ว่าเอาขวดน้อยนึง ขวดใหญ่แพ็คนึง
ขวดใหญ่แพ็ค ขวดน้อยแพ็ค
แต่ว่าขวดน้อยใส่เล็กในกะทิเย็นร้อย คาราบาวใส่ฝาเย็นน้ำกะทิกะทิ
นั่นน่ะ อยู่ซื่อนี่
ถามเดี๋ยวถามน้ำรถแทน เดี๋ยวถามดูกะทิมา
นี่ไงน่ะ ครับ ครับ
แต่ว่าผมเห็นมันอยู่ในรถ รถตู้
รถตู้นี่
ห้องตรงนี้นะครับ เป็นห้องตัดต่อทีวี ตัดต่อทุกอย่างแม่นบ่ นายห้าง
ครับ
เออ ตัดต่อทุกอย่างครับ
เกือบจะเป็นอาณาจักรแล้ว
อยู่นี่นะเฮ็ดนักร้องเก่งมาหลายคนแล้วครับ
เฮ็ดนักร้องเก่งมาหลายคนแล้ว แต่ว่าเที่ยวนี้สิกลับมาเฮ็ดให้ดังอีกนะครับ
ครับ
อันนี้คือ อันนั้นก็คือหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมนะครับ
ออกจากบริษัทนี้
คิดฮอดพ่อแม่ออกจากบริษัทนี้ครับ สันติภาพมีเดียนะครับ ออกจากบริษัทนี้ครับ เพลงคิดฮอดพ่อแม่ที่เป็นเพลงที่คัฟเวอร์หลายที่สุด ต้องว่าหลายที่สุดเลยได้ ว่าได้เลยเด้
ไผรักเสียคุ้ย
เออ ออกจากนี้หมดครับ ไผรักเสียคุ้ย ออกจากนี้ น้องเฮงๆ จะมาฝึกตัดกับอาแม็กไหม
ครับ
ครับ
เออ เออ ตัดต่อ
ไม่ต้องไปเรียนหนังสือแล้ว
ครับ เออ
เรียนวิชาชีพ
เออ เอาพี่น้อง คลิปนี้เสียไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวกะสิ มื้อนี้กะ
ไปหาผู้สาวได้ไปเรียน
เดินทางมานะครับ เพื่อจะมาถ่ายทำ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอาบน้ำก่อนพี่
เอา
MV เพลง ถ่ายทำ MV เพลง
ได้ ได้ เดี๋ยวให้
บาทใบเดียวของอาจารย์สุดโก้ จิรนัยครับ สายัณห์วันรุ่งร้องคือเก่า มื้อวานในท้ายของอาจารย์คมเคียว ไขศรีไปครับ เพลงหลวงพ่อวาจาสิทธิ์ เดี๋ยวให้นายห้างเพิ่นไปอาบน้ำกัน จั่งสิพาเดินทางไปถ่าย MV ครับ มื้อนี้บ่ได้มาถ่ายแต่ MV ครับ จะมาทำเพลงปุ๋ยให้เพื่อนด้วยนะครับ เป็นปุ๋ยดีเด้อพี่น้องเด้อ ปุ๋ยดี ปุ๋ยดี ปุ๋ยชื่ออีสานบ้านเฮาครับ เป็นปุ๋ยน้ำ เดี๋ยวออกมาเร็วๆ นี่แหละพี่น้อง เอาจักจอวะล่ะ
ใช้ใหญ่
<laughs>